สีแบบน่ากินมาก นี่ก็ชีสอันนี้ก็คือนานกระเทียมนะ
ค่ะ
โหอันนี้สีแบบสวยมากเลยมะ
จ้ะ
สีจะแบบนวลๆนี่ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นเนยกระเทียมนะทุกคน
จ้ะ
อัสสลามุอะลัยกุมครับนี่ด้านหลังผมพาทุกคนมากินโรตีโอ่งเป็นร้านแบบเก่าแก่มากนะและที่สำคัญคือโรตีเขาไม่ธรรมดาไปเดี๋ยวเข้าไปดูนี่อันนี้ก็คือโอ่งที่เขาใช้สำหรับแบบเป็นเตาทำความร้อนโรตีนะ คือแบบปกติเราจะเห็นเขาแบบใช้กระทะน้ำมันไหมอันนี้ก็คือเขาใช้โอ่งในการแบบทำความร้อนเขากำลังทำอยู่เลยอัสสลามุอะลัยกุมครับ
สลามครับ
อันนี้ก็คือเป็นแป้งคือแป้งอ่ะรู้สึกเหมือนมันจะไม่เหมือนกับแป้งร้านโรตีทั่วไปใช่ไหมมะ มะเตรียมจะไปตีในโอ่ง
ไปแตะแล้วครับ
จะตีแล้วนะครับนี่ทุกคน นี่ ต้องตบแรงๆด้วยใช่ไหมมะ
ค่ะ
นี่จะใช้ความร้อนทำให้มันแบบสุกโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมัน นี่ แล้วก็สังเกตนะพอมันเริ่มสุกมันจะเริ่มแบบนูนๆใช่ไหมมะอันนี้คือเป็น signature ของที่ร้านเลยนะร้านเปิดมานานแค่ไหนแล้วนะมะ
25แล้วค่ะ25 ปีแล้วค่ะ
โอ้ 25 กว่าปีแล้วนะคือขายตรงนี้มาประมาณ25 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
เป็นร้านเก่าแก่มากนะมะบอกได้แล้วนะ
ค่ะ
นี่ครับทุกคน หอมหอมถ่านนะมาเนาะโหอันนี้สีแบบสวยมากเลยมะ
จ้ะ
สีจะแบบนวลๆนี่อันนี้ก็คือทาอะไรอะครับมะ
กระเทียมค่ะ เนยกระเทียม
อ๋อ อันนี้เป็นเนยกระเทียมนะทุกคน
จ้ะ
สีแบบน่ากินมาก นี่ก็ชีสอันนี้ก็คือนานกระเทียมนะ
ค่ะ
คือผมสั่งเป็นแบบนานชีสกับนานกระเทียมไปทุกคนนี่นานชีสจะเป็นอย่างนี้ นี่ข้างในจะแบบเยิ้มๆนานกระเทียมจะแบบ นี่ฉ่ำๆแบบนี้เลย นี่ เห็นไหม คือผมสั่งแกงเนื้อทุกคนนี่ แป้งเขาจะนุ่มๆนะ อร่อยเลย นานกระเทียมก็คือเขาจะทาเป็นอย่างเมื่อกี้ที่มะทานะ อันนี้จะหอมอ่ะมันมีหอมเนยหอมกระเทียม เดี๋ยวผมลองกินคู่กับแกงเนื้อนะ แล้วก็เนื้อเนี่ยเขาใช้เป็นเนื้อสับนุ่มมาก อร่อยแนะนำว่าให้มาลองโอเคเดี๋ยวยังไงผมขอกินก่อนแล้วกันนะร้านปิดทุกวันจันทร์นะครับแล้วก็เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 6 โมงเย็นแล้วก็ราคาคือแบบไม่แพงเครื่องดื่มเขาก็มีนะส่วนอันนี้คือชาที่ผมมาลองเนี่ยคือเป็นชาอินเดีย กินแบบสดชื่นสดชื่นมาได้เลยนะพิกัดหาไม่ยากอยู่ตรงข้ามกับตลาด61มาเดี๋ยวขอกินก่อนเอาเป็นว่าร้านหน้าผมจะพาไปกินอร่อยอร่อยที่ไหนต่อฝากติดตามด้วยครับ